สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องสมบูรณ์ในพระคริสต์
เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าไว้แล้วก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วยจงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์จงมั่นคงในความเชื่อตามที่ได้รับการสอนมาแล้วและจงให้การขอบพระคุณทวียิ่งขึ้น จงระวังให้ดีอย่าให้ใครทำให้พวกท่านตกเป็นทาสด้วยหลักปรัชญาและคำหลอกลวงที่เหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ ตามพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลไม่ใช่ตามพระคริสต์เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์และพวกท่านได้รับความครบบริบูรณ์ในพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะเหนือภูตผีที่ครอบครองและภูตผีที่มีอำนาจทั้งหมด ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายได้รับการเข้าสุนัตด้วยพิธีเข้าสุนัตที่ไม่ได้ทำด้วยมือมนุษย์โดยการขจัดเนื้อหนังบาปด้วยการเข้าสุนัตจากพระคริสต์ พวกท่านถูกฝังร่วมกับพระองค์ในการบัพติศมาที่พระเจ้าทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาร่วมกับพระองค์ด้วย โดยความเชื่อในพลานุภาพของพระเจ้าผู้ทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย และท่านซึ่งตายแล้วเนื่องด้วยการละเมิดทั้งหลายและเนื่องด้วยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน พระเจ้าทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตร่วมกับพระคริสต์ และทรงให้อภัยการละเมิดทั้งหลายของเรา พระองค์ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆซึ่งต่อสู้และขัดขวางเราและทรงขจัดไปเสียโดยตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงปลดพวกภูตผีที่ครอบครองและพวกภูตผีที่มีอำนาจพระองค์ทรงประจานพวกมันอย่างเปิดเผยและมีชัยชนะเหนือพวกมันโดยทางกางเขนนั้น
ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ย มีคนคนหนึ่งที่เขาแบบต้องการเติมเต็มในชีวิตเขาก็คิดว่าการแต่งงานเนี่ยคือการเติมเต็มในชีวิต พอเขาได้ทำอย่างนั้นในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆอะค่ะเขาก็ได้แต่งงานได้มีคู่ชีวิตผลสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มาเติมเต็มในชีวิตเท่าไหร่เหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งเราคิดว่าเราทำอันเนี้ยสำเร็จแล้ว เฮ้ยเราก็รู้สึกว่าพอมันทำเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มาเติมเต็มในชีวิตเราเท่าไหร่ เราพยายามหาอะไรอย่างอื่นอีกมาทำเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะ สรุปแล้วมันไปไม่สุดแต่อยากจะบอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่จะหาอะไรมาเติมเต็มในชีวิตในสมบูรณ์ความสมบูรณ์ความรู้สึกเติมเต็มในจิตใจ มีสิ่งหนึ่งค่ะที่สามารถทำตรงนั้นได้ก็คือ พระเยซู นะคะก็คือพระเยซูคริสต์นี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มในจิตใจรู้สึกว่ามีความสมบูรณ์แบบทุกอย่างจากที่เล่ามาเขาแต่งงานเสร็จแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่สมบูรณ์อีกในชีวิตแล้วเขาก็อยากมีลูกเพราะเขาคิดว่าการมีลูกเนี่ยทำให้ครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีลูกเขาก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาแต่งงานไปก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบตามที่เขาคิดก็คือครอบครัวไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีลูกอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ไม่มีมนุษย์คนใดนะคะที่จะสมบูรณ์แบบไม่มีบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเจออะไรมาถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าเรามีครบทุกอย่างบางทีเราเห็นครอบครัวคนนู้นมีเงินมีครบมีรวยแต่อันที่จริงแล้วถ้าเราไปรู้จักเขาจริงๆเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่สมบูรณ์เขาก็ต้องการอะไรมาเติมเต็ม อย่างที่ท่านเปาโลค่ะ กล่าวไว้ในพระธรรมตอนหนึ่งค่ะว่า เพราะว่าในพระองค์นั้นสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์และท่านได้บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระองค์ก็อยากจะหนุนใจกับพี่น้องว่าการที่เราต้องการหาอะไรมาเติมเต็มในชีวิตเพื่อให้สมบูรณ์ นั้นไม่มีนะคะมีสิ่งเดียวที่จะทำให้เรารู้สึกสมบูรณ์แล้วก็อิ่มเอมใจได้ก็คือทางของพระเยซูค่ะ